ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมากล่าวสรุปสาระของการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในครั้งนี้สั้นๆ หลังจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวเป็นการนำเสนองานวิชาการของนิสิตต่างประเทศที่เรียนอยู่ในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ พิธีกรที่เป็นภาคภาษาอังกฤษเพื่อเรียนเชิญผู้บริหาร แล้วก็นำเข้าสู่การนำเสนองานวิชาการต่อครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรกิติชัย สันธานุรุนัยครับเชิญครับ
มองไปที่นะคะอาจารย์เจ้า
Thank you for everyone. So for next one, I would like to invite Assistant Professor Dr. Methapan Potithirarot to speak. Okay, please look, please about the University of MCU Mahachulalongkornrajavittayalai.
ท่าน อาจารย์ อำเค็งเพ็งราศี รองหัวหน้าฝ่าย กองการต่างประเทศ ท่านดร.สายใจศิลาเดช รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ สังคม การสังคมนะครับวิทยาศาสตร์สังคมท่านรองศาสตราจารย์ดร.สิทธิชัย ไสยวงศ์หัวหน้าฝ่ายค้นคว้าและบริการวิชาการ นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพมีท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระมหาสุเทพสุทธิยาโน ท่านรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นต้นที่ได้เมตตาเดินทางมา ร่วมกับคณะ ในครั้งนี้ การเดินทางมาเยี่ยม มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ในวันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกมิติหนึ่งที่พวกเรา ที่ได้มีความตั้งใจ ที่จะมาเยี่ยมชม กิจการ การจัดการเรียนการสอน ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ซึ่งมีท่าน อธิการบดีคือท่านรองศาสตราจารย์ดร.เดชานุราช แสงดวงเดชซึ่งเป็นอธิการบดีของ มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับเป็นผู้นำ ถ้าดูจากวิดีทัศน์เราจะเห็นว่า ความเจริญก้าวหน้าของวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมีพัฒนาการมาตามลำดับ แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ได้มีแนวทางคล้ายคลึงกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็คือมุ่งเน้นในการผลิตและพัฒนาบุคลากรของประเทศโดยเฉพาะบรรดาเยาวชน เพื่อที่จะออกมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ รับใช้ประเทศชาติ และก็ไม่ใช่เฉพาะที่ลาวเท่านั้นถ้าดูนะครับยังมีหลักสูตรนานาชาติ เหมือนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็มีหลากหลายสาขาวิชา แต่ที่ต่างกันตรงที่มหาวิทยาลัยของเรามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เรามีการบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้ามาร่วมกับศาสตร์สมัยใหม่ ทุกศาสตร์นะครับที่มีการจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยต่างๆ และก็เปิดโอกาสให้นิสิตต่างประเทศ ซึ่งณปัจจุบันนี้เรามีนิสิตจากทั้งหมด 28 ประเทศ ที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งไม่ใช่เฉพาะน้องๆที่จากประเทศอาเซียนเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีน้องๆที่เป็นตัวแทนจากบางประเทศที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาร่วมทริปนี้ด้วย จริงๆแล้วเราก็เตรียมมาเพื่อที่จะมา present งานนะ <laughs> อย่างเต็มที่แต่ว่าเนื่องจากว่าทราบว่าทางมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวมีภารกิจที่สำคัญโดยเฉพาะท่านอธิการบดี ที่จะต้องมีการประชุมร่วมนะครับกับทางประเทศอาเซียนกลุ่มอาเซียน ดังนั้นเราก็เลยประสานร่วมกับทางท่านแม็กซ์ซึ่งเป็นผู้ที่ประสานงานทางนี้ และก็มีท่านประธานชมรมนิสิตลาวที่มหาจุฬาเลือกนิสิตเนาะนิสิตมันจะมีสองนะมีนักศึกษากับมีนิสิตและก็มีนักเรียน แต่ถ้าระดับมหาวิทยาลัยของมจรเราจะเรียกว่าเป็นนิสิตตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอก วันนี้เรามีนิสิตปริญญาตรีมาร่วมทริปนี้นอกจากเยี่ยมที่นี้พรุ่งนี้เราจะไปทำกิจกรรมการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนานาชาติที่โรงเรียนโพไซซึ่งได้นำอุปกรณ์การเรียนการสอนรวมทั้งเงินที่จะบริจาคช่วยเหลือโรงเรียนด้วย ซึ่งเป็นโครงการของนิสิตระดับปริญญาตรีนะครับวันพรุ่งนี้ จากนั้นเราก็จะไปเยี่ยมชมที่ต่างๆ จึงขออนุญาตได้ เรียนให้ ตัวแทนของท่านอธิการบดี ในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้มาต้อนรับพวกเราในวันนี้นะครับ วันนี้จะขออนุญาตให้ตัวแทนของนิสิตสักสองท่าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ นิสิตลาวนะครับที่ไปเรียนเอกภาษาอังกฤษ อยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ จริงๆแล้วเรามีวิทยาเขตอยู่ทั้งหมด 11 แห่งใน 11 จังหวัด แล้วมีวิทยาลัยอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยอีก 28 แห่ง 28 จังหวัด รวมทั้งหมดเนี่ยของเรามีทั้งหมด 45 46 จังหวัดทั่วประเทศ ครับครอบคลุมทั้งหมดเลยเป็นมหาลัยเดียวที่มี วิทยาเขตและก็วิทยาลัยเยอะที่สุดนะครับครอบคลุมแล้วก็มีสถาบันสมทบอยู่ในต่างประเทศด้วย ดังนั้นก็มาครั้งนี้เราอาจจะมีการแลกเปลี่ยนนะครับในประเด็นบางประเด็น ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกทราบว่าเมื่อปีที่แล้วนี่ทางคณะสังคมก็ได้มา เยี่ยมชมและก็ทำ MOU ในบางประการบางข้อบางประเด็นแล้วนะครับ ผมในนามของ คณบดีของคณะมนุษยศาสตร์ ซึ่งวันนี้ท่านไม่ได้มาด้วย คณบดีของเราเป็นพระ ครับ แต่ว่า ทุกคณะจะมีรองคณบดีที่เป็นคฤหัสถ์หนึ่งท่าน แต่อธิการบดีนี้ต้องเป็นพระนะครับ ปัจจุบันคือ พระพรหมวัชรธีราจารย์ ท่านเป็นรองสมเด็จนะครับ ทำหน้าที่ แล้วก็จะมีรองอธิการบดีเป็นฝ่ายคฤหัสถ์ด้วย เพราะของเรานี้ส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามกฎหมายต้องคฤหัสถ์ 60% โทษทีพระ 60% พระเณรนี่ 60% แล้วก็คฤหัสถ์ 40% แต่ปัจจุบันนี้จำนวนพระน้อยลงก็เลยกลายเป็นว่าคฤหัสถ์จะเยอะกว่า นะครับก็เปิดโอกาสให้ทั้งหมดเลย จึงขออนุญาตได้เรียนท่านผู้บริหาร ที่ได้มานี้ I just would like to tell a representative of students from Myanmar and from Vietnam, from Cambodia. And today we have been welcomed from the administrators under the presidentship of Associate Professor Dr. Dechanulat Sangduangdet, the President of National University of Laos. Yeah. Today he could not come to attend this welcome speech and also the presentation. But anyway, he just sent some representative to welcome us. That according to the video showing about the developments of National University of Laos, that you can see, that you will see many things, especially the development and the goal of running education in National University of Laos is not different from our university, Mahachulalongkornrajavidyalaya University. That's why we come here just to see. Before coming here, we also talk with the would-be students in many faculties. They are going to run next month around 10 October. They run the education later than us because they run according to the ASEAN period, but our university, we run according to the term or semester decided by our university itself. That I would like to say thank you very much to Ajahn Amkeng Phenglasi. Ajahn Amkeng Phenglasi, please give a big hand for him. And Dr. Saijai Siradet, and also Associate Professor Dr. Sitthichai Sayavong. We feel very, very happy today to be here and to see and to meet all of you. Thank you very much, and hope that if you have the opportunity to come to visit our university, we just will be very, very happy, all of us, to welcome all of you to be there in Thailand. That we look forward for your visiting our university. Thank you very much.